Ah, Dolce Marino.
ที่รักเจ้าบอยถึง พยามากประจำเลยค่ะเด้อ กดทั้งปีเก่าทั้งมีพยามาก สวัสดีตอนเช้าๆอีกวันของอิตาลีที่นาโปลีนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนนะ Wohin wir gehen?
Ja, Herculaneum.
เอกูลานิยม
Herculaneum.
เอกูลานิยม
Alte
<laughs> เมื่อวานไปเขาเอิ้นอีหยังกอบพี่น้องคะเมื่อวานเขาเอิ้นอ่าเน เนอาเพิ่นแต่ว่าภาษาบ้านเขาเจ้าเอิ้นว่าอ่านาโปลีเนาะค่ะ วันนี้มื้อนี้สิไปอ่า Einmal noch einmal wohin?
Herculaneum.
เอคูรานิยม
Herculaneum.
<laughs> ภาษาดอยกับพ่อแห้งเราพี่น้องคะภาษาอิตาลีหังไปค่ะเอาพี่น้องคะวันนี้กับการเดินทางกับรถไฟอีกหนึ่งวันนะคะพี่น้องเนาะเมื่อคืนกับกลับมาหอดกับประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเพลินกับการเดินกับการเที่ยวแสงสีเนาะค่ะเนาะเอาค่ะพี่น้องคะรอรถไฟอีกประมาณสามนาทีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะแต่วันนี้วิไลจะพาไปชมซากปรักหักพังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้าไปน้ำกันค่ะพี่น้องไปดูว่าประวัติศาสตร์มาเป็นมาอย่างไรเนาะค่ะเนาะสิ่งที่วิไลจะพาไปชม สิ่งที่วิไลจะพาไปดูเป็นความเก่าแก่และเป็นความอลังการอ่าเมื่อนานมาแล้วเนาะพี่น้องค่ะประมาณ สองพัน กว่าปีเนาะ สองพัน ปีประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะเท่าๆกับคริสตศักราชล่ะค่ะเป็นสถานที่ที่ว่า อ่าเมืองที่อยู่ใต้ลาวาหลังจากการที่ภูเขาไฟอ่า
มาถึงจุดที่เราจะเข้าไปชมแล้วเนาะพี่น้องคะแต่วิไลยังไม่เข้าใจเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววิไล
ระเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Ich finde interessant, dass hier
ไปถึงแล้ววิไลจะบอกเด้อจะว่ามันเป็นจังไดมาจังไดความ เป็นมาของเมืองนี้
das alles so ja, zwanzig, dreißig Meter unterirdisch liegt.
เท่าที่วิไลถามพ่อใหญ่ค ร่าวๆเนาะค่ะพี่น้องคะ
Das ist irgendwie logisch, äh, das Ganze verschüttet wurde.
หมู่บ้านนี่ หรือว่า city นี่หรือว่าเมือง นี่เกิดมาตั้งแต่สมัยใดแล้วค่ะเป็นเอ่อนี่มันปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่า เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นว่าประมาณว่ามันมีขึ้นมาแล้วได้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วพอดีกับภูเขาไฟระเบิดเนาะค่ะเนาะภูเขาไฟระเบิดสมัยเก่าเดาก่อนพุ่นล่ะภูเขาไฟมันปุ่มขึ้นมามันก็เลยมาท่วมเมืองท่วมหยังแล้วก็มีคนในนี่ตายเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีคนในนี่มีอ่าอ่าประชากรหรือว่าประชาชนนี่ล่ะค่ะอยู่ในพื้นที่เนาะค่ะเนาะอ่าพ่อใหญ่ว่าต้องเข้าไปเบิ่งทางในแต่ว่าตอนนี้วิไลกับพ่อใหญ่เพิ่งจะเข้าประตูผ่านมายังไม่ได้เดินชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นบ้านเฮากับสิ่งปรักหักพังหรือว่าสิ่งเก่าสิ่งประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะก็จะเป็นกรุงสุโขทัยหรือว่ากรุงศรีอยุธยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าอ่าบางพื้นที่ในอ่า เมืองเชียงใหม่ของเฮาหรือว่าเมืองต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นประวัติศาสตร์เก่าเป็นอ่า ประวัติศาสตร์เรื่องเล่ากล่าวมาสมัยก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะแต่อันนี้คือสถานที่จริงและเป็นที่เรื่องจริงเนาะค่ะเนาะจุดนี้ที่นี่เพราะไงว่า นับเอาปีที่คริสต์ศักราชคิด คิดคริสตจักรหรือว่าคริสตศักราชเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้สองพันยี่สิบสองเนาะค่ะที่ละ อ่า two thousand year old เลย
One, ja, äh, fünfunddreißig, zweiundzwanzig, dreizehn, eintausendneunhundertsiebenundachtzig Jahre alt.
Nearly two thousand เนี่ย Vorher hat
eintausendneunhundertachtzig.
vorher hat äh, äh, fünfunddreißig Jahre vorher und später hat boom เนี่ย
Ja.
อ๋อปอปอที่เท่าที่พ่อใหญ่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคือว่าอ่าเมืองนี้สร้างมาขึ้นปุ๊บได้ประมาณสามสิบกว่าปีปุ๊บบัดนี้พ่อหลังจากนั้นกับภูเขาไฟมาภูเขาไฟระเบิดแล้วก็นาวาแล้วก็อีหยังหินเหินทรายเซอร์หรือก็ลาวาเขามาถมจังซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเขามาถมในเขตเขตของเมืองนี้เนาะค่ะอ่า eintausendneunhundert
siebenundachtzig Jahre, siebenundachtzig.
Eintausendneunhundertsiebenundachtzig sieben หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเจ็ดปี siebenundachtzig ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะ Let's go วิไลจะพาเขาไปเบิ่งทางในจะพาเข้าไปชมทางในว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> ก็มีเนาะค่ะเนาะก็มีคนประปรายเนาะค่ะอ่าเมื่อวานนี้คนอยู่แคมป์เนาะค่ะคนอยู่แคมป์ที่พักเพิ่นก็มาคือกันเพิ่นก็ว่าโอเคสวยงามสำหรับฝรั่งที่ชอบในสิ่งที่แบบอ่าจังซี่สำหรับเฮาก็สำหรับเฮาเนาะพี่น้องค่ะเฮาก็อันเฮากับคือว่าเป็นธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเบิ่งแล้วก็ผ่านๆตาแต่สำหรับฝรั่งเขาเจ้าแบบว่า Amazing เนาะค่ะเนาะค่าตั๋วเข้าไปก็ประมาณค่าตั๋วเข้ามาคนละสิบสามยูโรค่ะคนค่าตั๋วเข้ามาชมสถานที่คนละสิบสามยูโร อันพ่อใหญ่ว่าไม่แพงไม่แพงเนาะพี่น้องค่ะ แนวจังสีสำหรับพ่อใหญ่บ่แพงหรอกค่ะนี่แหละค่ะบางเทื่อกะของที่แพงไม่ว่าแพงของที่ไม่แพงก็ว่าแพงเนาะพี่น้องค่ะ เออ ถ้าพ่อใหญ่ กำลังอ่าชักภาพชักรูปนะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะวิไลก็บอกคร่าวๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้วิไลยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าอ่าเกิดตั้งแต่พศไหนเกิดตั้งแต่ปีไหนแต่รู้ว่าถ้าเป็นบ้านเฮาก็ประวัติศาสตร์กรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่ากรุงสุโขทัยเนาะค่ะเนาะหรือว่าสถานที่ต่างๆประมาณนั้นแหละค่ะอันนี้เกี่ยวกับอ่า อ่าภูเขาไฟระเบิดแล้วก็มาถมตรงนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ไปใส่ละผู้ <laughs> ซาตลอดค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอย่าเบิ่งหน้าวิไลเถอะพี่น้องเบื่อเบื่อหน้าวิไลเนาะพี่น้องค่ะอย่าเบิ่งหน้าวิไลเถอะ วันนี้แดดดีเป็นบางเวลานะคะพี่น้องค่ะ แต่เบื้องหน้าวิไลมันก็สิเป็นหน้าเบื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะชมดอกไม้ดูสถานที่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
On the right side.
Jetzt geht es runter.
นั่นคือนี่ก็คือเดินลงไปเนาะค่ะเนาะ
In zweitausend, zweitausend Jahre geht es jetzt
เป็น ทาง เดินลงไปข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ
Da geht's ganz schön runter in den Tunnel jetzt schon. Jetzt geht es runter, zweitausend Jahre abwärts.
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปีหรือว่าเกือบ สองพัน กว่าปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สมัยตั้งแต่ขึ้นมามีเขาเอิ่นตั้งแต่คริสตศักราชแล้วค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะเพราะว่าวิไลก็รู้มาซ้ำนี่ค่ะตอนนี้เดี๋ยวอาจังใดค่ะ เดี๋ยววิไลจะเขียนให้ด้วยค่ะว่าเป็นคร่าวๆเป็นจังใดสำหรับสถานที่แห่งนี้อยู่ที่อิตาลีที่เมืองเนอาเพนเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแต่ว่าเมื่อวานที่วิไลกับพ่อใหญ่ไปก็คือเป็นในตัวเมืองเนาะค่ะไปเดินในย่านตัวเมืองแต่ที่นี่วันนี้มาเดินอีก ซีกหนึ่งของทางเมืองเนาะค่ะเนาะกับว่าเป็นแบบว่าบ่ไกลบ่ไกลจากภูเขาไฟที่วิไลสีให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะของเก่าของเดิมที่มีมาเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนคนอยู่เป็นเป็นเมืองของคนสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้ประวัติศาสตร์ของที่นี่หรือที่เขาเรียกเมืองนี้ว่านาโปลีค่ะเนาะพี่น้อง ที่มองเห็นเป็นช่องเป็นช่องเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะที่มองเห็นเป็นช่องเป็นช่องเนาะค่ะอ่าอ่าชาวบ้านคิดว่าเนาะค่ะประชาชนคิดว่าอ่าหินหรือว่าลาวาไหลลงมาแล้วเขาเจ้าคิดว่าเข้ามาในนี้พักหรือว่าคล้ายๆกับอ่าหลุมหลบภัยเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับหลุมหลบภัยเป็นหลุมหลบภัยคิดว่าเจ้าของสิรอดเนาะค่ะเนาะแต่พอเข้ามาในนี้แล้วมันความร้อนแล้วก็ความร้อนของลาวาแล้วก็ความอ่า อ่าตัวลาวาไหลเข้ามาเข้ามาเนาะค่ะก็เลยกลายเป็นแบบนี้ทั้งทรายทั้งหยังไหลเข้ามาเนาะค่ะนั่นคือร่างคนจริงๆกระดูกของคนจริงๆที่แบบโดนลาวาเผาไหม้แล้วก็นอนตามสภาพแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดค่ะมองไม่เห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องวิไลกระซุ่มให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเท่าที่โทรศัพท์วิไลเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะนั่นคืออ่า นั่นค่ะนั่นก็คือนั่นก็คือเป็นร่างของคนเนาะค่ะแต่ละห้องแต่ละห้องมีหมดค่ะแบบว่าที่เข้าไปในหันเนาะค่ะเป็นคล้ายๆว่าหลุมหลบภัยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า หนีเสือปะจระเข้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เข้าไปค่ะเข้าไปในนั้นคือว่าสิรอดแต่ก็บ่รอดเนาะค่ะทั้งโครงกระดูกทั้งอะไรนั้นก็กลายเป็นอ่า กลายเป็นหินไปเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
Das ist das Meer, das Meer war viel näher.
อืม
Direkt, das Meer war viel näher. This is the wall from the city.
อือฮึพ่อใหญ่ว่านี่จะเป็นกะนี่ค่ะเป็นกำแพงเมืองค่ะพี่น้องค่ะนั่นค่ะเป็นกำแพงเมืองเนาะค่ะเนาะ จากที่พ่อใหญ่อธิบายให้ฟังค่ะ เป็นกำแพงของเมือง
Zum Meer hingewandt.
ที่มองเห็นเนาะค่ะเนาะที่มอง
Eine Aussicht ans Meer.
ที่มองเห็นนั่นก็คือพ่อใหญ่ว่านั่นคือลาวาเนาะค่ะเนาะเป็นร่องรอยของลาวาไหลลงมาแล้วเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องค่ะนั่นคือลาวากลายเป็นหินไปเนาะพี่น้องเนาะแต่วันนี้อากาศไม่ดีเลยค่ะไม่มีแดดอือฮึทางนั้นคือว่าล่ะค่ะที่พี่น้องคะนั่นตรงนั้นก็คือลาวาเนาะค่ะเนาะเป็นลาวาไหลลงมาพ่อใหญ่ว่าแล้วก็กลายเป็นหินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเออร่องรอยการสูญเสียเนาะค่ะพี่น้องคะร่องรอยการสูญเสียร่องรอย
Das ist
เอ่อ
for water. Go away, you know, in rain.
<laughs> เออพ่อใหญ่ว่าหมองที่เธอเดินตรงนี้มันเป็นทางของน้ำว่าซั่นวิไลก็เดิน <laughs> วิไลก็เดินทางของน้ำไปเนาะค่ะ
Cool, gell?
เขาปิดประตูไว้เนาะค่ะพี่น้องไม่ให้คนเดินเข้าไปเขากลัวว่ามันจะ
Man kann ja nicht reinsehen, ist doch blöd, oder?
เป็นปรัก หักพังลงมาวิไลก็เอาซอกน้อยๆให้เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะข้างในพ่อใหญ่ว่าเป็น
Na, man kann sieht ja
เชิร์ตหรือเป็นโบสถ์เนาะค่ะเป็นโบสถ์สมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนเก่าแก่สมัยตะกี้เนาะอุ้ยสองพันกว่าปีพี่น้องค่ะหลายอยู่เด่นเนาะค่ะ <laughs> เกือบสองพันกว่าปีเนาะพี่น้องค่ะ
Da kann man ja durchsehen. Da kann man ja durchsehen. Jetzt.
ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าพ่อใหญ่ว่าเขาก็มีเป็นหนังสือให้บอกค่ะพี่น้องค่ะว่าตรงนี้เป็นจุดอีหยังตรงนี้เป็นจุดอีหยังสมัยเก่าก่อนสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะตรงที่เวลาเอาให้เบิ่งเราพ่อใหญ่ไปส่องต่อก็คือเป็นโบสถ์เนาะค่ะเนาะเป็นโบสถ์
Steine.
นี่ก็เป็นหินนะคะเนาะอาจจะเป็นหินที่แบบว่าสมัยตะกอนมันตั้งมันโดนประดับสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะบาดนี้มันผุมันพังลงมาเพิ่นก็เลยเก็บไว้จังซี่ค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ขยับเขยื้อนเก็บไว้อย่างนี้เนาะค่ะค่ะพ่อใหญ่ว่าก็คล้ายๆเป็นสิ่งก่อสร้างของเมืองสมัยตะกี้แหละเนาะพี่น้องค่ะเป็นหินเป็นนั้นที่ว่ามันโดนอ่าอ่าภูเขาไฟระเบิดมามันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ What the here the plot
Hm?
ถ้าเป็นซุมื้อนี่ก็สิเอิ้นจัตุรัสหรือว่าเอิ้นเป็นอ่าร้านหน้าเมืองหรือว่าจังใดล่ะนะคะพี่น้องคะ
Nonius Balbus.
ก็มีอ่าให้เบิ่ง
Prätor und Prokonsul
พี่น้องสังเกตว่าหินเนาะค่ะเนาะหินก็เป็นหินที่แบบว่า
Tribun im Jahr zweiunddreißig vor
ของเก่าอีหลีวิพี่น้องคะวิไลจะเว้าให้ฟังวิไลถามพ่อใหญ่ว่า อันหุ่นหินนั่นมันเป็นของเก่าแก่สมัยโบราณหรือว่าของจริงหรือว่าของเฮ็ดขึ้นใหม่เพื่อเอามาวางตกแต่งพ่อใหญ่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่แม้แต่หินก้อนน้อยๆเป็นของเก่าของโบราณเนาะค่ะเนาะเป็นของเก่าแก่คนสมัยก่อนเฮ็ดจังซี่ได้อยู่ติคนสมัยก่อนเฮ็ดงามอยู่ติว่าซั่นว่าวิไลก็เลยถามนะคะเนาะบัดนี้พ่อใหญ่ว่าคนสมัยก่อนน่ะปั้นอันนั้นอันนี้งามกว่าคนสมัยซุมื้อนี้ว่าซั่นว่า อือฮึ ถามพ่อใหญ่ว่าอันอันที่หุ่นนี่แม่นอันเป็นผู้ใดว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ว่าอันคล้ายๆว่าพ่อชายผู้นี้เป็นพ่อชายที่แบบว่าอ่าผู้ริเริ่ม
Da Balbo,
ผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองแห่งนี้เนาะค่ะเมืองแห่งนี้เนาะค่ะเนาะก็สิเป็นรูป ปั้นถ้าเป็นสมัยบ้านเฮาก็สิเอิ้นถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นอนุสาวรีย์เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
Da ist er da. Marco Junior Balbo, der Statthalter, der
ทางตรงนี้พ่อใหญ่ว่าสงสัยถ้าเป็นอ่าปัจจุบันก็สิเป็นทางเดินเนาะค่ะเนาะทางเดินอ่าในเมืองเป็นซอกยางปั่นไปหันไปนี่เนาะพี่น้องค่ะเป็นทางเดินระหว่างในเมืองเนาะค่ะคือที่เดินมานี่แหละค่ะเป็นทางเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ตอนนี้แดดออกค่ะ แดดมาแล้ว <laughs> ยายสว่าวิไลเจ้ากีเจ้าการถามพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ถามพ่อใหญ่ว่าอันนั้น <laughs> พี่น้องสมัยตะกี้เพิ่นบ่มีการถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะ อัน <laughs> เขาอัน อันนั้น ก็สลักหินเนาะค่ะเนาะสลักหินเป็นรูปภาพเป็นนั้นวิไลก็ถามว่าอันนี้เขาเฮ็ดหยังวิที่รัก
Leider nicht, was das, was das, was das.
<laughs> เว้าแบบหยอกๆเว้าแบบขำๆเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมหลายพ่อใหญ่ว่าเขาโกนให้กันติว่าซั่นว่า <laughs> จะได้บ่เครียดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Mm. Mm.
ข้อมูลวิไลก็ยังบอกยังคุยบ่ได้เด้อค่ะกับดมก็ชมไปก่อนเนาะพี่น้องค่ะเพราะวิไลไม่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะตอนที่พ่อใหญ่บอกว่าสิพามาเที่ยวก็ว่าแค่พามาเที่ยวมาชมอ่าเมืองที่อยู่ใต้ลาวาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเมืองที่หายไปพร้อมกับอ่าภูเขาไฟระเบิดเนาะค่ะเนาะอ่าสอ่าถ้าสินั่นก็ วิไลจำได้ว่าพ่อใหญ่เว้าคำว่าปอมเปอีปอมเปอีวิไลเคยมีเบิ่งหนังเรื่องปอมเปอีที่เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะที่วิไลบอกว่าอาวิไลได้เบิ่งหนังปอมเปอีเนาะค่ะแต่จุดนี้ไม่ใช่เมืองปอมเปอีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมืองปอมเปอีที่อ่าอยู่ใต้อ่าลาวาจากการที่ภูเขาไฟระเบิดนั้นปอมเปอีเนี่ยจะกว้างใหญ่กว่านี้นะคะแต่นี่คือเมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งในของประเทศอิตาลีที่ถูกภูเขาไฟไหลลาวาไหลมาทับถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองเล็กๆเนาะจ้ะเนาะเป็นเมืองเล็กๆหลังจากภูเขาไฟปะทุเนาะค่ะเนาะก็ได้รับผลกระทบจากอ่าอ่าลาวาที่ไหลลงมาแล้วมาทับเนาะค่ะมาทับถมหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะอ่า ถ้าว่าหมู่บ้านก็สิว่าหมู่บ้านสมัยตะกี้เนาะค่ะถ้าคิดว่าเป็นเมืองก็สิว่าเป็นเมืองเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็อ่าเขาเจ้าได้ค้นพบเนาะค่ะเขาเจ้าค้นพบอ่าอ่าตรงนี้แล้วเขาเจ้าก็ อ่า เอิ้นว่าจั่งใดล่ะให้เป็นอ่าอ่าแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นชื่อของเมืองก็คือชื่อเฮอร์คิวเลเนียมถ้าเป็นภาษาอังกฤษเฮอร์คิวเลเนียมนะคะอินภาษาอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ความเป็นมาเป็นอย่างไร ความโหดร้ายทารุณของที่โดนภูเขาไฟไหลมาทับถมนะคะอุ้ยอันบ่แม่นลาวาจากภูเขาไฟไหลมาทับถมนะคะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งประวัติศาสตร์ของปอมเปอีเนาะค่ะเนาะอ่าแหล่งโบราณคดีปอมเปอีและแหล่งโบราณคดีเฮอร์คิวลาเนียมและอ่า อ่าเตเรอนุซิอาตาอีหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะจะเกี่ยวกับอ่าที่ว่าภูเขาไฟระเบิดเนาะวิไลก็จำบ่ได้แต่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาหนังสือนี่ให้อ่านวิไลก็อ่านออกแน่บ่อ่านออกแน่วิไลขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อจ้ะถ้าวิไลอ่านบ่ออกแต่ว่าการชมเมืองและอ่าการชมอ่าการเดินชมเมืองใต้ลาวายังไม่จบนะคะพี่น้องคะการเดินชมเมืองใต้ลาวายังไม่จบแค่นี้เนาะพี่น้องคะถ้าวิไลเอาออกมาคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่าอ่ารำคาญเด้อจ้ะพี่น้องคะอย่าเพิ่งเซ็งกับคลิปและวิดีโอของวิไลเด้อค่ะสิ่งที่วิไลพามาชมสิ่งที่วิไลพามาดูมันเป็นความเก่าแก่และโบราณและ สมัยเก่าสมัยก่อนเนาะพี่น้องค่ะคือเบิ่งเอาเด้อค่ะ สองพัน ปีเนาะค่ะเนาะ สองพัน ปีเท่ากับคริสตศักราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะวิไลขอจบคลิปนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ